โอเคค่ะ ก็หัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องกฎอัตราเนาะ ก็โอเค ก็มาดูกันเลย เขาบอกว่า กฎอัตราเนี่ย เออก็จะใช้ ก็จะหาได้จากเอาค่า K ใช่ไหม หรือว่าค่าคงที่อัตราเนี่ย คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้น ยกกำลัง m แล้วก็ถ้ามีสองตัวก็อีกตัวหนึ่งก็ยกกำลัง n p อะไรอย่างนี้ไปก็ว่าไปเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเรามีสารตั้งต้นกี่ตัวเนาะ ซึ่งเขาบอกว่ากฎอัตราเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยา จะเป็นสัดส่วนโดยตรง กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เข้าทำปฏิกิริยานะ โอเค ก็หมายถึงว่าไออัตราการเกิดปฏิกิริยานี้เนี่ยที่เราจะหาได้ใช่ไหม มันก็จะขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นอย่างเดียวเลยเนาะ โดยไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของตัวผลิตภัณฑ์เนาะ โอเค A กับ B เนี่ยก็คือความเข้มข้นของสารตั้งต้น ส่วน M กับ N คืออะไร N กับ M กับ N อันนี้นะคะ ก็คืออันดับของปฏิกิริยาเนาะ ซึ่งเราจะหาได้จากการทดลองเท่านั้น แล้วอันดับของปฏิกิริยาเนี่ย มันก็เออจะเป็นตัวที่จะบอกให้ทราบว่าไอสารตั้งต้นนั้นเนี่ย มันมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยามากหรือว่าน้อยเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเลคเชอร์ไว้ให้ก่อน ก็จะหาได้จากการทดลองเท่านั้นเนาะ เราจะไม่สามารถใช้เลขดุลในสมการได้เนาะ แล้วก็ค่าของอันดับของปฏิกิริยาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลขที่บอกให้ทราบว่าสารตั้งต้น มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา มากน้อยเท่าไหร่ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูโจทย์ กันดีกว่าเนาะ ข้อสิบหกเขาบอกว่า ผลการทดลองสำหรับปฏิกิริยานี้ก็ให้เป็นสมการ แล้วเขาก็ถามว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยขึ้นกับความเข้มข้นของสารใดบ้าง ก็ โอเค ก็เดี๋ยวจะมา แสดงวิธีคิดให้ดูนะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเมื่อกี้เรามีสูตรใช่ไหม R เท่ากับ K แล้วก็ A ยกกำลัง M B ยกกำลัง N แล้วก็ มีเรามีสาร C ด้วยเนาะ C ยกกำลัง P แล้วทีนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า มันขึ้นกับความเข้มข้นของสารใดบ้าง เราก็มาดูว่า เออ เราจะดูยังไง ก็คือสมมุติว่าเราอยากรู้ว่า ไอสาร A เนี่ย เมื่อเราเปลี่ยนความเข้มข้นเนี่ย มันจะมีผล ต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม เราจะหายังไง ก็ดูเอาของอันที่ A เปลี่ยนใช่ไหม แล้ว B กับ C เนี่ยก็คงที่ แล้วเราก็จะหาได้ว่าพอ A มันเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม โอเค สมมุติว่า พี่จะหาของ พี่จะหาอันดับของ A ก่อนเนาะ ก็คือหาตัว M เนี่ย ว่ามันจะมีผลไหม ก็จะหาค่า M ก็มาดูว่า เอ่อ A ที่เปลี่ยนไปเนี่ย เอา B กับ C ที่คงที่เนาะ ก็จะได้เป็นการทดลองที่สองกับหนึ่ง ก็จะใช้เป็นสมการที่สองหารสมการที่หนึ่ง โอเค A ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ยกกำลัง m เนาะ ส่วน B ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลัง n C ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลัง p เราก็ได้อัตราการเกิดของปฏิกิริยาที่สองต่อปฏิกิริยาที่หนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดสองห้า เนาะ พอทีนี้อันนี้ตัดไปได้หนึ่ง อันนี้ตัดไปได้หนึ่ง ก็จะเหลือตัวนี้เป็น สอง ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารหนึ่ง มันครึ่งหนึ่งพอดีก็สองเนาะ แล้วก็ยกกำลัง m ตัวนี้ก็ได้สอง เพราะฉะนั้น m เนี่ย เท่ากับหนึ่ง โอเค เราหา m จะเท่ากับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย A เนี่ยก็จะมีผล กับ ความเข้มข้น ความเข้มข้นของ A เนี่ยก็จะมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนาะ คือมันจะไม่มีผลก็ต่อเมื่อ เลขยกกำลังของ ไอ อันดับเนี่ยเป็นศูนย์เนาะ ถ้าเป็นหนึ่งก็แปลว่ามีผลอยู่ โอเค เราจะมาหาของตัวต่อไป ตัวต่อไปเราจะมาหาของ n บ้างนะคะ ก็มาดูว่าจะมาดูว่าความเข้มข้นของ B เนี่ยมีผลไหม เราก็หาจากสมการของ B เนี่ยที่ความเข้มข้นเปลี่ยน แต่ว่าของ A กับของ C เนี่ยยังคงที่ใช่ไหม จะได้รู้ว่าพอเปลี่ยนความเข้มข้นของ B แล้วเนี่ยมันมีผลไหม ก็จะได้เป็นสมการที่สามกับสมการที่สี่เลยเนาะ อันนี้เราก็จะหาค่า n จากสมการที่สี่หารสมสมการที่สามเลยนะ สมการที่สี่ โอเค แล้วพอทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า A กับ B เนี่ย เอ้ย A กับ C เนี่ยหารกันเนี่ยมันก็ต้องได้หนึ่งใช่ไหม เออเนี่ยเหมือนกับข้อตะกี้อ่ะมันต้องได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเขียน ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลัง n เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ เนี่ยอัตราการเกิดปฏิกิริยา อันนี้มันหนึ่งหารหนึ่งก็ได้หนึ่งเนาะ นี่สองกับ n เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้ n เท่ากับศูนย์นะคะ ก็อันนี้เนี่ยแปลถ้าเกิดอันดับของปฏิกิริยาเนี่ยเป็นศูนย์ มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่ามันจะไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสาร B นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบช้อยสองได้เลยเนาะ โอเค ก็มาดูข้อต่อไปกันบ้างเลย โอเค ข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ปฏิกิริยาอันนี้มา แล้วก็มีผลการทดลองดังนี้นะ แล้วก็ถามว่าข้อใดผิดนะคะ โอเค เดี๋ยวข้อนี้เนี่ยพี่ก็จะเฉลยให้เลย ก็คือจะตอบข้อหนึ่งนะคะ ที่มันผิด เออ มันผิดเพราะว่าอะไร เราจะมาดูหาอัตราการลดลงของ A ในการทดลองที่สาม เท่ากับ สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้าโมลต่อลิตรจริงไหม ก็จากสมการอันนี้ใช่ไหม เราจะหาอัตราการลดลงของ A แต่ว่าในผลการทดลองเนี่ย ในกราฟที่ให้มาเนี่ย มันจะมีเป็นอัตราการเกิดของ เอ สอง บี เนาะ ก็คือมันไม่ได้มีข้อมูลของ A มาให้โดยตรง แต่มันให้ของ เอ สอง บี มาให้ แต่ว่าเราก็สามารถหาได้ใช่ไหม เพราะว่า <coughs> ขอโทษค่ะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วว่า ถ้าเราจะหาอัตราเนี่ย มันก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง อาร์ เอ หรือว่าจะเท่ากับ R A สอง บี ก็คือเอามาหารด้วยเลขดุล มาหารด้วยหน้าสัมประสิทธิ์ อันนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ โอเค แล้วพอทีนี้จะอยากจะหา อาร์ เอ จาก อาร์ บี เนาะ อาร์ เอ ก็จะเท่ากับ สอง เอ้ย อยากจะหา อาร์ เอ จาก เอ สอง บี เนาะ ก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะได้เป็น สอง คูณกับ อันนี้นะคะมี อัตราการเกิดในการทดลองที่สาม มี เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า หรือว่า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ หน่วยก็จะเป็นโมลาร์ ต่อนาทีนะคะ อันนี้เนาะก็ จะตอบข้อหนึ่งได้เลย โอเคค่ะ ก็สำหรับ เรื่อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะ ประมาณเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเรื่องสมดุลได้เลยนะคะ